ท่ามกลางข่าวอันน่าเศร้าใจกับการจากไปไม่มีวันกลับของนักแสดงสาวแตงโมนิดา พัชรวีรพงศ์ทำให้ใครหลายคนได้บทเรียนหลายอย่างในการใช้ชีวิตและได้เข้าใจคำว่ามิตรภาพได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นตั้งแต่วันแรกที่แตงโมได้ลาจากโลกนี้ไปจนกระทั่งถึงวันพิธีไว้อาลัยของเธอเราจะเห็นได้ว่าเหล่าเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการของแตงโมต่างเดินเข้ามาช่วยเหลือและจัดงานอำลาให้นักแสดงสาวอย่างตั้งใจเพื่อส่งเธอไปด้วยภาพที่สวยงามที่สุดแสดงให้เห็นถึงความเป็นที่รักของเธอที่จะอยู่ในใจของเพื่อนๆเธอตลอดไปหนึ่งในเพื่อนสนิทของแตงโมที่ไม่เคยอยู่นิ่งตั้งแต่เกิดข่าวอันน่าสลดใจเธอวิ่งไปทั่วทั้งโรงพักโรงพยาบาลทำหน้าที่จัดงานต่างๆในพิธีไว้อาลัยของแตงโมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายจนแทบไม่ได้พักผ่อนก็คือสาวโมอมีนาพินิจเพื่อนรุ่นน้องที่ต่อสู้และอยู่เคียงข้างแตงโมนิดาไม่ว่าเธอจะอยู่หรือลาจากโลกนี้ไปแล้วสำหรับโมอมีนา นักแสดงสาววัย สามสิบหก ปี เธอโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี ผ่านการทำงานมาหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา ถ่าย เอ็ม วี เป็นพิธีกร และนักแสดง ซึ่งเวลา สิบ กว่าปีในวงการบันเทิงนั้น เธอถูกจดจำในฐานะนักแสดงที่ยืนหนึ่งในบทนางร้าย จุดเริ่มต้นของโมอมีนาเธอเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงในสังกัดค่าย อาร์ เอส เปิดตัวมาในฐานะนักแสดง ได้ลองชิมลางการแสดงในละครเรื่องแรกคือ ไวร้ายเฟรชชี่ และภาพยนตร์เรื่อง คลับซ่า ปิดตำราแสบ ซึ่ง ห้า ปีหลังจากนั้น เธอได้หมดสัญญากับบ้านหลังแรก และได้เติบโตขึ้นอีกขั้น ด้วยการเซ็นสัญญาเข้าสู่การเป็นนักแสดง ภายใต้ชายคาช่อง เจ็ด เอช ดี เมื่อเข้ามาอยู่ในบ้านวิกหมอชิด บทบาทการเป็นนางร้ายสายเซ็กซี่ของโมอมีนา ก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ตลอด สิบห้า ปีในบ้านหลังนี้ โมมีผลงานมากมายกว่า ยี่สิบ เรื่อง ผลงานโดดเด่นที่เธอร้ายซะจนแทบเดินตลาดไม่ได้นั้น ก็มีมากมายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่อง สาวน้อยร้อยเล่มเกวียน เรือนกาหลง กุหลาบเล่นไฟ ลีลาวดีเพลิง คนละโลก ริษยา ระบำมาร เงาบุญ และแม่เบี้ย ซึ่งเสน่ห์ความเป็นนางร้ายในแบบโมอมีนา ต้องบอกเลยว่า หนึ่ง เธอคือนางร้ายที่สวยลำดับต้นๆของเมืองไทย สอง เธอสามารถร้ายได้หลายสเต็ป ไม่ว่าจะร้ายแบบกรีดกราด ลูกคุณหนูเอาแต่ใจ จนไปถึงนางร้ายที่แค่ใช้สายตามองก็ทำให้สัมผัสถึงความเลือดเย็น และ สาม ด้วยตัวตนจริงๆของเธอที่เป็นคนไม่ยอมใคร และพร้อมจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรม มีแววตาของความมุ่งมั่นเด็ดขาด ทำให้ไม่ว่าเธอจะอยู่ในบทบาทไหน คนดูก็พร้อมที่จะเชื่อเธอในบทบาทนั้น และนอกจากความเป็นนักแสดงที่กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของโมอมีนาแล้ว หลายคนก็ยังเป็นแฟนตัวยงของเธอ ในฐานะนางแบบที่ความเซ็กซี่ยืนหนึ่ง ซึ่งปีที่แล้วสาวโมก็ได้ปล่อยภาพแฟชั่นเปลือยเรือนร่างของเธอในโปรเจกต์วันเกิด เพื่อเก็บภาพที่สวยงามที่สุดของเธอในช่วงเวลาหนึ่งเอาไว้ ซึ่งแน่นอนว่าผลงานชิ้นนี้ของเธอก็เป็นที่ฮือฮาไม่แพ้งานแสดงของเธอครับ มาถึงตรงนี้หลายคนคงทำความรู้จักกับโมอมีนาได้มากขึ้น หลายคนอาจจะรู้จักเธอผ่านงานละคร งานถ่ายแบบ หรือการเอ่ยถึงชื่อของเธอในข่าวต่างๆ แต่น้อยคนนักที่จะรู้จักตัวตนจริงๆของเธอ ในความเป็นโมอมีนาที่เป็นคนจิตใจดี ในจอดูร้าย แต่นอกจอกลับเป็นคนตลก สนุกสนาน และอีกหนึ่งตัวตนที่หลายคนคงสัมผัสได้จากการกระทำของเธอในเวลานี้ก็คือการเป็นคนที่จริงใจและรักเพื่อนครับ มิตรภาพของเธอและแตงโมนิดาทำให้หลายคนย้อนมาดูชีวิตของตนเองว่าชีวิตนี้จะสามารถหาเพื่อนรักและหวังดีได้เหมือนที่โมอมีนาได้ทุ่มเทให้พี่สาวผู้ลาลับคนนี้ได้หรือไม่ เพราะเธอคือคนที่อยู่เคียงข้างและสู้สุดตัวเมื่อมีใครมาทำร้ายหรือให้ร้ายเพื่อนของเธอ และจนถึงตอนนี้แม้การจากไปแบบไม่มีวันกลับของแตงโมนิดาจะทำให้เธอได้รับความสนใจหรือยอดผู้ติดตามของเธอมากขึ้นเพียงใด เธอก็พร้อมแลกทุกอย่างคืนกลับไปเพื่อให้ได้พี่สาวที่เธอรักกลับคืนมาสำหรับโมอมีนา เธอคือผู้หญิงที่รู้จักเธอก็ยิ่งทำให้สัมผัสถึงความงามทั้งภายในและภายนอกเลยล่ะครับ